กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะฮะ เกมใหม่นะจากทีมต่อสู้ภาพน่ารักของค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game นะฮะก็ใครจะโหลดเกมก็ Copy หัวข้อ stream เอ้ยหัวข้อเกมนะฮะ อ่าแล้วไปวางค้นหาในแอปนะฮะเดี๋ยวแอปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผม ก็เลือกอันที่เขียนว่า ได้หลายภาษาเนาะประมาณนั้น ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสุดปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้เลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesero Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact นะฮะ ก็เกมแพ็คบอลต่างๆ เฟซบุ๊กลงทุกวันนะฮะดูเกมหลักได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรก็ เว็บ ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าถามแอดมินก็ได้ ไลน์แอด เฟซบุ๊ก หรือว่ารับเติมเกมนี้ไหมครับพี่นะฮะส่วน ซี โอ เอ นะ Crystal of Aslan นะฮะก็ใครที่เล่นต่อนะฮะแพ็คตามนี้เลยครับยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องห่วงนะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิม นี่ครับเกมนี้น่าเล่นมาก เปลี่ยนภาษายังไงทำตามที่ผมบอกนะ เดี๋ยวขอสร้างก่อน โอเคสร้างตัวละครได้แล้ว อันนี้ฟรีปะเนี่ย ฟรีเฉย เอ้ย เออรดน้ำต้นไม้อย่างบ่อยนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ อ๋อมัน มันโหลดนะมันโหลด เซิร์ฟเวอร์ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะ นี่ฮะมาถึงก็ให้ summon ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาตามผมได้เลยนะครับผม น่าจะเป็นตัวแจกนะครับผม มานะฮะ ตัวแจกสีทอง Tier S นะครับผม ทำตามที่เขาแนะนำนะฮะ ผมพาออกไปเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งเนี่ยอันนี้ทำนี่ก่อน ดูการจัดทีมและ gameplay ก่อนนะ เฮ้ย มีลูกน้องด้วยอ่ะ เออ <laughs> มีลูกน้องวิ่งตามด้วย ไปเยี่ยงนะฮะถ้าไม่ตายตัวดาบที่ได้มาใหม่ ตัวขี่แมวโคตรเท่นะ ก็สมมตินะเข้าฉากมาแล้วนะ ภาพสวยน่าเล่นมาก นี่แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะฮะ กดดึงตรงนี้ออกมานะครับ เลือกสี่เหลี่ยมนะผม เลือกการแปลนะครับ ดูข้างบนนี่เห็นมันจะเขียนว่าแพท กดแพทครับเลือกข้างล่างนะครับ มีสองภาษาโอเคนะ อ้าว เลือกแล้วมันยังเป็นเหมือนเดิม นี่มาแล้วนะ ภาษาอังกฤษมาแล้วทำตามนี้เลยนะ ก็จะได้เล่นเกม ต่อสู้นะภาษาอังกฤษ อีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นมากนะ เข้า เอ็กซ์ เซเว่น เกมแล้วนะ ภาพสวยเอาเรื่องนะ เซิร์ฟยี่สิบเก้า ใหม่ล่าสุดนะ แต่ว่ามันจะหมุนๆหน่อยนะเนี่ยมันยืนรถต้น ยืนน้ำรถต้นไม้นี่คือหมุนนะเห็นไหม คนน่าจะเล่นเยอะครับผม นี่นะ รอไปก่อนนะยืนรดน้ำดอกทานตะวัน คนน่าจะเล่นเยอะเซิร์ฟเวอร์ คนเข้าเยอะนะครับ เกมเพิ่งเปิดเผยไปยี่สิบเก้าแล้วอะ อ่านี่เราก็มาสานต่อจากตรงเดิมนะ เจอศัตรูสองตัวนี้เหมือนเดิม เราก็มีสองตัวเหมือนเดิมนะ เอาไม่ได้ เอาอย่างนี้ได้ โอเค รูปแผนเราเป็นอย่างนี้เนาะ อย่างนี้ได้ปะ เอออย่างนี้ได้ครับ เปลี่ยนแผนได้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผม ไม่ต้องรอเลเวล เนี่ยแล้วก็มีลูกกระจอกเขาก็มีลูกกระจอกนะ เดี๋ยวหาที่ใส่โค้ดนะนี่เราต้องกดเองนะครับถ้าไม่ตาย โอ้น่าเล่นมากภาพสวยจัด ตัวละครสวยนะแต่ฉากนิ่งๆหน่อยนะผม ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ต้องเปิดระบบแล้วมั้งแบบนี้นะ อันนี้อัพนะครับผม อ๋อเหมือนอัพขั้นนะผมมีหิน นี่อัพขอบจากสีขาวเป็นสีฟ้านะ เหมือนเดิม ใช้พลังงานห้านะครับผม เฮ้ย เรามีงูด้วยหลังด้วย <laughs> โอ้โหตัวสวยเลย คูณสองนะตามจริงปรับความเร็วใน แอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ก็ได้ครับ เผื่อใครรีบรีอ่ะ อ่ารีบรีก็ปรับได้ปุ๊บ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 เลยนะฮะ character อ่าให้อัพตัวนี้นะครับผม ปึ๊บ ตะกี้พยางงูมาช่วยนะฮะ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยวะเฮ้ย โอเคนะต่อไปก็ด่านนี้ เรายังมีสองตัวเหมือนเดิมนะต้องจบด่านนี้แน่ผมว่านะ จบด่านหนึ่งใส่โค้ด นี่จะใช้ skill auto แล้วนะไปเยี่ยง ฮิวทหารเราได้ด้วยนะ ถ้าทหารเราจะตายก็ฮิวได้ครับ สวยจัดเลยตัวนี้ นี่ครับกล่องที่สอง ไม่รู้อันไหนคือใบกระชานะฮะแต่เล็งอันสุดท้ายไว้ นี่ครับมาแล้วครับ ตัวที่แจกของเรา ทำไมมันให้ตัวนี้ยืนหน้าวะ สามสามไม่ได้อัพขอบนะผม ก็มีงูมาช่วยตลอดเลยนะดีมาก ซัดเข้าไป โอ้ของดีนี้ต้องเปิดระบบแล้วนะ เพลินจัด อ่านี่ให้อัพรี เลฟิน ควิกเลฟิน เหมือนบัฟน้ำยาอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวระบบมีอัปเกรดด้วยเห็นอยู่แวบๆนะ นี่มาเจอกับบอสเจล่มนะ ทำภาพสวยนะ ปรับภาษาอังกฤษได้อนาคตมีภาษาไทยแน่ๆเลยเนี่ย ปีศาจงูโคเทไปเยี่ยง ลมแตกเนี่ยตัวดีจัด นี่ฮะ จบแล้วนะฮะก็จะมาที่ character star upgrade นะฮะอ๋อ ที่เราได้เศรษฐกีนะครับ อัพเป็นสี่ดาวได้โอเคนะ มันยังไม่เลิกสอนเลยท่าน summon นะฮะ อีกสิบใบ ฟรี ดูซิเราจะได้อะไรนะ ทองมาครับแต่ไม่รู้ตัวอะไร อันนี้ตัวธรรมดานะ ยังไม่ใช่ เฮ้ยได้ตัวนี้เหรอ เจ๊หัวขาวนะฮะ แจก เอส เอส เลยอะ ตรงนี้น่าจะได้ไม่เหมือนกันนะผมว่า เอส เอส กับตัว A นะตัวนี้สวย หมดแล้ว โอเค ได้เจกับตัวม่วงหนึ่งตัว เติมได้นะ เอ็กซ์ เอส Game นะง่ายๆมีเมลแจกครับผม แจกตัวธรรมดาสิบใบเอามาดูที่ใส่โค้ดก่อนนะครับผม หาที่ใส่โค้ดให้ได้ก่อน นี่ไง <laughs> redeem code ง่ายๆเลย ปิดแอนิเมชันตรงนี้ได้นะ อ่ะใส่โค้ดกันก่อนนะฮะ โค้ดก็ง่ายอยู่นะ อืมเฮ้ยโค้ดแจก เยอะอยู่นะ ไม่แน่นะอาจจะแจกโค้ดรายวันในกล่องของขวัญนะในแอปนี่แหละครับ อ่ะโค้ดสุดท้าย เห็นโค้ดน้อยๆนี่แจกเยอะนะเนี่ย โอเคนะครับผม เดี๋ยวขอเสียงสักหน่อย เหมือนจะแจก ตั๋วกาชามาด้วยนะ เนี่ย ห้าใบ ขาดอยู่ห้าใบนะผม นี่น่าจะเป็นตู้ limited นะ อ๋อคนละตู้คนละตั๋ว คนละแบบนะอันนี้มีสิบใบ
音楽はすべ
โหได้ ที เอส มานะครับ กับตัว A A ตัวซ้ำสองตัวที่ได้ใช้ ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่า มีตัวอะไรบ้างนะ นี่ครับอันนี้มียี่สิบใบนะ เศษธรรมดานี้ มาดูทีมใหม่ผมก่อน เก่งไม่เก่งไม่รู้ไปก่อนละจ้า ระบบก็เอาเรื่องอยู่นะมีอัพดาวนะฮะ มีอัพเกรดมีอัพขอบมีอัพอะไรน้ำยาเพียบเลย เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์หมุนอยู่นะ นี่เคลียร์ฝั่งเราก่อน อยู่ไหนอะ อ๋อลงไม่ได้ครับ ใช่ป่าวะเนี่ย ใช่เนาะ หน้าไม่เหมือน ต้องสองขีดห้าลงได้อีกตัวหนึ่งครับ แหมลงบูไปก่อน โอ้เซิร์ฟเวอร์เป็นไร ต่อ วี พี เอ็น ไต้หวันดูไหมเผื่อจะลื่นนะ เอ้า ทำไมเป็นตัวนี้มาแทนล่ะ อ๋อผมไปกดอันนั้นหรือเปล่าเนี่ย โถไม่ได้เห็นตัวใหม่เลย
これが運命だ。他に選択肢はない。
เอาแล้วระบบอาวุธมาแล้วนะ นี่บังคับให้ใส่ตัวนี้นะ แล้วก็ตีบวกได้นะครับใช้หินตีบวก โอเค ทำดีอยู่นะ
マスター、何をし
เทค ภารกิจรายวันนะฮะ ปัญหาไม่รู้ว่ารีกี่โมงด้วยเนี่ย แต่โอเคเลยแหละทำตัวละครสวยมากนะ เดี๋ยวจัดทีมใหม่ก่อน ไป น่าสนใจเลยเกมนี้ครับห้ามพลาด เอ้า อะไรวะ ตะกี้ผมก็ก่อนเข้าก็เช็คดูแล้วนะเนี่ย ดูนะ มันก็เป็นหัวขาว กับตัวใหม่
闇夜がどれほど長くても、
เนี่ย ทำไมมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ
いつか必ず夜。
間界は地獄が形を変
ไม่ใช่หรือเปล่า
闇夜がどれほど長くても。
มันไม่ให้เปลี่ยนหรือเปล่าวะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ ให้ดูเข้าเกมมันจะเป็นไอตัว นั่นหรือเปล่า อ๋อต้องกด หมากลุกด้วยครับผม
栄光の
นี่ฮะไฟฟ้าประมาณนี้ ก็ไปเล่นกันได้นะครับงานดีเล่นโคตรเพลินคลิปยาวมาก
これが運命だ。他に選択肢。
เจอกันใน stream เปิดระบบดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างแต่น่าสนใจมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม